สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว ดูมะม่วง
ดอกกระเจียว ไปดอกทุกวันคุณยายไปสองคน
เจอกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้มาเก็บผักหวาน
อยากยังก็บ่ได้อดได้อยากดอก
ผักหวานผักหวานนี่ต้นผักหวาน ดู เก็บผักหวานไปแกงใส่เห็ด
อยากบ่ค่ะ
บ่มีก็กินน้ำเขาเนี่ยล่ะบ่ค้านน่ะมันหาเก็บกินโลด
ไปฮะนั่นเนี่ยในผักหวาน
ปลูก เก็บผักหวานนะคะสวยเลย ผักหวานงามงามค่ะ เนี่ยบ่อึดบ่อยากกับบ้านน้องแต่ ยังแต่ไข่มดแดงว่าท่านได้แง่เด้อค่ะ
บ่ค้าน
เดี๋ยวเราต้องไปหาแง่ไข่มดแดง
ตัวนี้มันกำลังเป็นเป่ง แม่เป่ง
นั่นคุณแม่คุณแม่ก็เก็บอยู่ต้นนั่นอันนั้น
คุณแม่สิง
น้อง อันนี้น้องสาวคุณแม่
คุณแม่สิง นี่คือน้องสาวคุณแม่ด้วยค่ะ
คุณน้า
แต่ว่าเฒ่ากว่าคุณแม่
<laughs>
โลกคุ้มกันโลกลุ่มเรา
อุ้ยนี่แม่ ของหวานต้นนี้แม่น่ะเนี่ยนี่
ป้า
นี่
ดโถ สุดยอด
ปาด
สุดยอดเลยดูสิ
อันนี้ผักหวานป่าเด้อจ้ะแต่ว่าปลูกไว้แม่ปลูกไว้
โอ้ยมางามเถอะเนาะค่ะ ต้องหยอดแล้วทั้งเทิงมันเป็นอย่าง
นี่ เก็บมานี่
มันถูกแม่งอันนี้เจาะนะ
นี่เด้อคนปลูกค่ะ คนปลูกอีหยังก็ได้กินเบิดมือเล่าเย็น
อันนี้ต้นผักหวาน
ปลูกหยังได้กิน ปลูกหมากกับหมาก เป็นหัวเป็นพวง ปลูกหยังนี่บ่เสียหาย คุณแม่
นี่ต้นผักหวานนี่ผักหวาน
น้องก็ได้กินมากินแนวล่ะ
ผักหวานหมดเลยแต่ต้องทางหนุนกับแมน
นี่แต่ป้าผักหวานน่ะ
ตรงนี้สวนตรงนี้จะเป็น ป่าผักหวานต้นมะยงชิด มะม่วง เต็ม
ลูกก็ข้าวพูด ลูกเงี้ยน้ำฟ้า
นี่
ลูกเงี้ย
โอ้ยลงเบิ่งมึงเก็บมึงคุณนาเก็บ
เก็บให้มันชอบ
อุ้ยหน่อมางามเถอะค่ะบางหยอดแม่หวานตุยๆได้แกง
ยกวงแน่น่ะเนี่ย
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
จับเป็นช่อยกดูหน่อยสิ โอ้พุ่นน่ะเก็บ
ยอดใหญ่เลยค่ะ
จ้ะ เก็บไปแกง
มีไหมที่อื่นมีอย่างนี้ไหมคะ
นู่นตรงนู่นก็เป็นข้าวผักหวาน
ให้บ้านไผ่ก็ไปกินไม่กินก็บ่มา
นู่น
คือว่าสิมาสงกรานต์
ไปทงนู่นน่ะ
ไม่มีผู้มาจ้ะ
เอาดอกกระเจียวกับมี่
กระเจียวก็มีเด้อค่ะ
<laughs>
เนี่ยสวยด้วยดอกเนี่ย แกงใส่ผักหวานเด้อค่ะ ดอกกระเจียวก็ได้
นี่ทุกอย่าง
นี่คนปลูก นี่คนปลูก นี่คือคนปลูก
นี่คือคนกินกับเก็บ
ส่วนลูกๆ อะ กินอย่างเดียวจ้ะ
ปลูกไว้ถ้าลูกกินเด้อค่ะ
แม่ก็เฮ็ดไว้ถ้าเบิด
ขายค่ะ พี่ค่ะน้องกิน
เหลือกินก็ขาย
บ่ได้หวงเลย นี่ พี่น้องมาจะใส่เด็กกินเบิด
น้องได้
มื้อนี้เป็นคลิปเก็บผักหวานเฉพาะกิจ เบิ่งไปยาวๆ เลยเด้อจ้า
เก็บไปซื้อเด้อค่ะ หลายเลย หวด หวดเดียว หลายมันหลาย
คุณแม่ยกหน่อยไหนผักหวาน
คุณน่ะ จ้า
โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ ยอดอวบๆ
ยอดอัน
โอ้ ต้นนี้แหม ต้นนี้มีแต่ยอดอ่อนๆ เนาะ
เพราะว่าเด็ดใบมันออกไป
เก็บเอาเบิดให้มันป่องใหม่ เก็บเบิดอยู่ แต่ว่าบ่ได้
เฮาต้องลิดใบมันออกเนาะแม่ มันจั่งสิป่ง
จักตู้ของบ้าน
ป้า นี่นี่ นี่ดิ
อันนี้มาเด็ดไว้
ฟ้าว ฟ้าว
มันบ่ฟ้าวดอก มันไม่เวลา มันเฮ็ดมันก็เลยเอาแบบนี้มันก็ได้กินอิ่มอยู่
นี่ต้นนี้อุมาเด็ดไว้ต้นเดียว แตกออก
เออ เนี่ยต้นนี้ใส่บ่มีเลย
ต้นนี้ไม่ได้เด็ด
อยู่สวนกะ สวนนี้มีเกือบทุกอย่างเนาะ แต่ว่าผักหวานจะหลายอยู่สวนนี้ เบิ่งตรงไหนก็เป็นต้นขนุน ต้นบักมี่
เอาไปหลายหลาย แกงบ่เบิด
เอา
บักมี่
มันบ่มีได้
บักมี่
เดี๋ยวอย่าหักจังซี่
นี่
เฮ็ดได้มันสิบ่แก่
พอแล้วไป หักออกเลยแม่ตรงนั้นน่ะ
พ่อ
หักเลย ลิดใบมันออก ลิดใบแบบแก่ๆ มันออกว่าสิเด แตกหน่อแตกยอด ออกอวบๆ เนาะ
คุณน่ะโพด
เห็นไหม
เหลี่ยมยากยากอยู่
ป๊าด
ไปไป เอายานาง ยาย
จะไปซื้อว่ามีเด็ก
หมากนัด
โอ้หมากนัดหวานได้นี่
มี
ลูกเลี้ยงเลี้ยง โอ้ยคุณน่ะยอด คุณแม่ยอดใหญ่ๆแหมยอดใหญ่ๆคุณ
โอ้ ฮะ
คุณน่ะหมากมันไปค่ายหมากให้เพิ่นเบิ่งคุณหมากผักหวานต้นนี้
แม่หมากผักหวานก็มีเหรอแม่
นั่นแม่ข้างหลังแม่พวกมันแม่
อ๋อ
นั่นน่ะ
นี่หมากผักหวาน
ซ่อนเลย
นี่คือหมากผักหวาน
มันยอด
เอาไปปลูก เอาไปปลูกก็ได้เลยนี่จ้ะ เกิด
มันสุกพุ่นละ
ป๊าด ต้นหมากมี่ไหม
เออ ถ้าแบบนี้นะ
ป๊าด หมากมี่ หมากมี่ก็ดกดก
โอ้ย ฝนซ่อนผักหวานเด้
คุณแม่อ่อนซ้อนผัก <laughs> อันนี้ก็มะม่วงน้ำดอกไม้ นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้ บ่ดก มะม่วงบ่ดกเลยเนาะแม่ ปีนี้มะม่วงบ่ดก
ดกแก้วขมิ้นอยู่ทางผมมันก็ยังเสียบไปค่ะ
เห็นแล้ว แม่ อันนี้ก็ต้น อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นบ่นี่ มะม่วงแก้วขมิ้น บ่ทันได้แก่ ปู๊นนะจ๊ะ ฮอดตรงนู้น อันนี้ก็มะม่วงเขียวเสวย ปีนี้แม่ว่า มะม่วงบ่ดก
จังสิได้ซื้อกินหมากนอนแม่ นั่นล่ะ นั่นสิได้ซื้อกินหมากนอนมาถ่ายเอาซั่น
ป่าหมากนาว มะนาวไร้เม็ด เอ้ย มะนาวไร้เม็ดเนาะ มะนาวไร้เม็ด
มันจะซื้อกินหมากนอน
เขียวเสวยใช่ไหมนี่ เขียวเสวย ลูกบ่ใหญ่
แม่แล้วเทื่อนึง
ตุ่มขึ้นอีกมันก็ไข่อีกคือเก่าไป
เนี่ยไข่มดแดงแต่
บ่
<laughs> อันนี้เขียวเสวยแล้วจ้านี่ อ่อน ตอนนี้ก็มูฟจากเก็บผักหวานก็จะไปหา ไปเอาหยังแม่ ยานางติ ไป
นั่งเอาแล้ว
นี่ก็ต้นผักหวานอีกจ้ะ เนี่ยต้นเนี่ยที่แอดมินเคยมาเอากับแม่ที่แอดปีน <laughs> นี่ อันนี้ก็ต้นผักหวาน ไป เดี๋ยวมูฟไปสวนนู้น อันนี้น่ะเรามาปลูกไว้ แม่ อันนี้ต้นนี้หยังนี่ นี่ หมากหยัง
ต้นหมากกระดิ่ง
นี่ อ๋อ ต้นหมากงองิ้ว อันนี้ของน้าเพิ่นมาปลูกไว้ต้นผัก แม่เดี๋ยวแป๊บนึง ผักขึ้นฉ่าย ผักขึ้นฉ่ายสวนน่ะ นี่ล่ะ เฮาก็ข้ามมาจากสวนโน่น ออกมาสวนนี่ โอ้ หกหมาก หก นี่สวน สองสามหม่อง แม่อยู่มะม่วง เบิ่ง แม่ น้องมะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้น เดี๋ยวพาเบิ่งลำน้ำพอง นี่จ้ะ ลำน้ำพอง มื้อก่อนนั่นที่แอดเอาคลิปลงก็คือแม่จะสอนกุ้งอยู่ตรงนี้ละจ้ะ อันนี้คือท่าสวนนะ อันนี้ต้นประดู่ อันนี้ก็ต้นยาง เอามาปลูกไว้ เย็นเย็น เย็นดีจัง แอดบ่ทันได้พาย่างไปเบิ่งสวนแบบนู้นทางนู้น ทางสวนทางนู้น เกิดบ่ทันได้พาไป เดี๋ยวแอดพาไป นี่บ้านสวนหลังน้อย เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เด้อจ้า